สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดบอลวันนี้นะครับก็พบกันเป็นประจำทุกวันครับหลังเที่ยงเป็นต้นไปทาง channel ใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม V สอง ทาง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับใต้ทางด่วน สเตเดี้ยม V สอง กันด้วยนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะที่บุกไปชนะฟูแล่มห้าต่อสี่นะฮะที่อาจจะได้เฮเบาๆนะฮะแต่ว่าที่เหลือเนี่ยนิวคาสเซิลก็เสมอนะครับสเปอร์ สองสอง นะครับทางแอตเลติโกมาดริดก็บุกไปแพ้บาร์เซโลนา หนึ่งสาม นะฮะรวมไปถึงโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็แพ้เลยครับต่อเลเวอร์คูเซ่น ศูนย์หนึ่ง นะสามคู่นี้ก็ถือว่าหลุดไปนะครับส่วนวันนี้ครับฟุตบอลในวันพุธนะครับที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็วันนี้มี สี่ คู่เหมือนเดิมฮะมาฝากกันหน้าช่องนะครับก็เกมคู่แรกนะครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษในเวลาตีสองครึ่งอาร์เซนอลครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับโดยอาร์เซนอลเนี่ยปัจจุบันก็เป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับผมมีอยู่ สามสิบ คะแนนจาก สิบสาม เกม หก เกมในบ้านเนี่ยชนะได้ ห้า ครับแล้วก็เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครครับยิงไปแล้วเนี่ย สิบหก ประตูด้วยกันนะครับสำหรับเกมในบ้านแล้วก็เสียเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นครับส่วนเบรนท์ฟอร์ด ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สิบสอง นะครับของตารางคะแนนครับก็มี ทั้งหมด สิบเก้า แต้มนะครับจากการเล่นไป สิบสาม เกมนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยเล่นไปแล้ว หก แมตช์นะฮะมีชนะแค่ หนึ่ง ครั้งนะครับที่เหลืออีก ห้า เกมเนี่ยเป็นการพ่ายแพ้ไปทั้งหมดนะครับโดยยิงได้ หก ประตูในเกมเยือนครับแล้วก็เสียไปทั้งหมด สิบสอง ประตูด้วยกัน เกมนัดล่าสุดของอาร์เซนอลครับพวกเขาเพิ่งจะบุกไปเสมอกับเชลซีมานะครับในเกมบิ๊กแมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับก็ภาพรวมครับ สิบ นัดหลังของอาร์เซนอลจากทุกรายการครับเก็บชัยชนะได้ถึง แปด ครั้งแล้วก็เสมอ สอง ครั้งไม่แพ้ใคร ส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าฟอร์มดีใช้ได้นะครับผมก็ล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ มาได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งครับ ก็รวมๆเนี่ยห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้ไปสองนะครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยมันแพ้มาแล้วสองเกมติดนะครับนะล่าสุดก็คือบุกไปแพ้ไบรตัน หนึ่งสอง ก่อนหน้านั้นก็คือบุกไปแพ้คริสตัลพาเลซ ศูนย์ประตูต่อสอง วันนี้ในเรื่องของตัวเล่นครับทางอาร์เซนอล ที่ยังเจ็บอยู่ก็จะมีสองเซนเตอร์แบ็กเลยนะครับก็คือวิลเลียมซาลิบาแล้วก็กราเบรียลมากันเยสนะครับรวมไปถึงตัวรุกอย่างทอสซาและก็ไคฮาเวิร์ดด้วยนะครับผมโดยเกมในวันนี้เนี่ยก็อาจจะสลับบ้างนะครับนะให้ตัวสำรองจากนัดที่แล้วนะครับที่สภาพร่างกายพร้อมเนี่ยก็อาจจะได้เล่นตัวจริงไม่ว่าจะเป็นมาตินโอเดกาดนะครับโนนี่มาดูเอนเก้ วิกตอร์ยอเคเลสนะครับก็น่าจะมีโอกาสออกสตาร์ตตัวจริงนะครับผมส่วนทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับมีเจ็บไปประมาณหกตัวด้วยกันนะครับโดยเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยก็น่าจะยึดพวกตัวจริงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเควินชาเดอร์มิเกลดามสกาดดันโกออตตาร่าและก็หน้าเป้าของพวกเขาอย่างอิกอร์ติอาโกนะครับ โจทย์ในวันนี้เนี่ยคืออาร์เซนอลนะที่ต้องชนะสองประตูขึ้นไปนะครับชนะแค่หนึ่งประตูจะหูแหว่งนะครับก็ ยังคิดว่านะครับทางด้านของอาร์เซนอลยังดูดีกว่านะครับแม้ว่าคู่เซนเตอร์แบ็กอาจจะหายไปทั้งคู่นะฮะแต่ว่าทางด้านของมอสกีล่ากับคินฮาปี้เนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับภาพรวมในเกมนี้ยังมองว่าอาร์เซนอลยังมีเปอร์เซ็นต์ชนะค่อนข้างเยอะครับลุ้นเม็ดสองดีกว่านะครับคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไอปืนใหญ่อาร์เซนอลในบ้านครับว่าจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ถึงสองประตูขึ้นไปครับขอเชียร์ไปที่อาร์เซนอลนะชนะ สามหนึ่ง นะครับผม คู่ที่สองครับ ไปที่พรีเมียร์ลีกอีกคู่หนึ่งครับอ่าเป็นลิเวอร์พูลเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับคู่นี้ตีสามสิบห้านาที ลิเวอร์พูลปัจจุบันอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนครับมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มจากสิบสามเกมครับชนะเจ็ดแพ้หกนะครับ ก็ในบ้านเนี่ยหกเกมชนะสี่แพ้ไปสองนะครับยิงได้สิบเสียไปแปดประตู ส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนครับพวกเขาเนี่ยมีอยู่ยี่สิบสองแต้มนะครับจากสิบสามเกม หกเกมเยือนเนี่ยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามนะครับยิงได้แค่สามประตูแล้วก็เสียไปหกประตูด้วยกันนะครับก็ผลงานเกมล่าสุดของลิเวอร์พูลครับก็กลับมาเก็บชัยชนะได้นะครับด้วยการบุกไปชนะเวสต์แฮมครับสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในด้านของซันเดอร์แลนด์ครับนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ชนะเหมือนกันนะครับโดยพลิกกลับมาชนะด้วยนะฮะโดนบอร์นมัธนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับแล้วก็ยิงสามประตูแซงชนะในถิ่นของตัวเองสามประตูต่อสองนั่นเองนะครับวันนี้ในส่วนของตัวเล่นครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับที่ยังเจ็บอยู่ก็จะเป็นพวกฟริมปงคอนเนอร์แบดรี่นะฮะฟอร์เรียนเวียตเนี่ยก็มีข่าวว่าอาจจะมีปัญหาด้วยนะครับถ้าไหวเนี่ยก็น่าจะได้ลงตัวจริงเหมือนเดิมนะสำหรับฟอร์เรียนเวียตนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์ของอาร์นี่ก็บอกว่าจริงๆเวียตก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของสภาพร่างกายเล็กน้อยแต่ว่าก็ ถ้าไหวเนี่ยก็จะใช้งานนะครับส่วน โมฮัมเหม็ดซาร่านะครับที่เป็นสำรองจากเกมที่แล้วเนี่ยเกมนี้ผมคิดว่าน่าจะได้กลับมาเป็นตัวจริงนะครับโดยหน้าเป้าก็น่าจะเป็นโอกาสของอเล็กซานเดอร์อิซักที่เพิ่งจะทำประตูได้ ให้กับลิเวอร์พูลในลีกเกมแรกนะครับก็น่าจะได้เล่นตัวจริงต่อนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์นะครับก็มีเจ็บไปประมาณ สี่ห้า ตัวครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยไม่น่าจะมีการพลิกโผในแง่ของตัวเล่นมากสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีพวกเอนโซเลอฟรีนะครับมีวิลสันไอซีดอร์นะครับตรงกลางก็กรานิตชาก้าโนอาสชาคีดีอะไรพวกนี้นะครับผมฮะเป็นตัวจริงเหมือนเดิม แล้ววันนี้เนี่ยตาม โจทย์แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลต้องบังคับชนะสองประตูเท่าไปขึ้นไปเท่านั้นด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างจะสูงไปหน่อยนะครับเพราะว่าซันเดอร์แลนด์เนี่ยแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่นะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าสามารถต่อกรกับหลายๆทีมได้เป็นอย่างดีนะครับเนี่ยก็เคย เสมออาร์เซนอลได้ นะครับเคยบุกชนะเชลซีด้วยนะครับแล้วก็ รวมๆเนี่ย มันเป็นทีมที่ เหมือนจะไม่มีอะไรนะ <laughs> แต่ว่าผลงานดีนะครับดังนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลซึ่งยังยังทรงๆไม่แน่ไม่นอนเท่าไหร่แบบนี้นะครับโอกาสจะชนะ สองศูนย์ อีกครั้งเนี่ยผมว่าอาจจะ ไม่เยอะนะเออเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ยกว่าจะชนะ สองศูนย์ ได้ก็เหนื่อยนะครับเกมนี้ผมว่าทางซันเดอร์แลนด์เนี่ยเต็มที่จะแพ้แค่ประตูเดียวก็ขอเชียร์ไปที่ซันเดอร์แลนด์ดีกว่านะครับว่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับ คู่ที่สามครับไปที่ศึกฟุตบอล ดี เอฟ เอล โพคาของเยอรมันครับในรอบที่สามเที่ยงคืนครับไฟรบวกจะเปิดบ้านรับการเยือนของดาร์มสตัด ไฟรบวกเนี่ยเป็นทีมอันดับที่แปดในบุนเดสลีกานะครับผม สิบหกแต้มจากสิบสองเกมส่วนดาร์มสตัดเนี่ยอันดับห้าจากบุนเดสลีกาสองนะครับลีกรองนะครับ ไฟรบวกเกมล่าสุดเล่นใน บอลลีกครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มไมล์เละเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทางด้านของดาร์มสตัดครับเล่นในเกมลีกก็บุกไปแบ่งแต้มกับเอฟเฟอร์แบกมา ศูนย์ศูนย์ คือดาร์มสตัดในลีกเนี่ย พวกเขา แพ้แค่ครั้งเดียวนะจากเก้าเกมนะครับถือว่าเป็นทีมที่ฟอร์มค่อนข้างจะเหนียวแน่นมากๆทีมหนึ่งเลยนะครับ ตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าไฟรบวกก็น่าจะใช้ชุดค่อนข้างใหญ่นะครับ พวกตัวหลักนะฮะ กองหน้าอย่างลูคัส โฮเลอร์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทตัวจริงนะครับแล้วก็แม็กซิมิเลียนเอ็กเกนสไตน์วินเซนโซกิฟโฟดาวยิงของทีมอะไรเงี้ยนะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกัน ส่วนดาร์มสตัดเนี่ยนะครับ ตัวหลักๆของพวกเขาในแนวรุกก็จะมีเฟรเซอร์ฮอนบี้แล้วก็ไอซักลินเบิร์ดนะครับที่จะเป็นตัวจริงนะ วันนี้เนี่ยไฟรบวกเหนือกว่านะที่หนึ่งชั้นนะก็มันเหนือกว่าทั้งในแง่ของชื่อชั้นแล้วก็เรื่องของสภาพแวดล้อมด้วยเพราะว่าได้เล่นในถิ่นของตัวเองนะครับแล้วก็ฟอร์มในบ้านของไฟรบวกยังถือว่ามาตรฐานค่อนข้างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลบุนเดสบอลยุโรปนะครับถ้าเป็นเกมในบ้านเนี่ยพวกเขามักจะสามารถชนะแล้วก็ไม่แพ้เลยนะครับคือโอกาสชนะ อย่างน้อยหนึ่งประตูเนี่ยผมเชื่อว่าไม่น่าจะยากเกินไปนะครับก็ลุ้นแค่ว่าเม็ดสองจะมาหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งคิดว่ามาครับคู่นี้น่าจะจบประมาณ สองศูนย์ นะครับนะไม่ สองศูนย์ ก็อาจจะ สามศูนย์ ประมาณนี้นะครับ คู่ที่สองอ่าคู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายนะครับไปที่ฟุตบอลโกปาอิตาเลียนะครับในรอบที่สามนะครับนาโปลีเจอกับกายารี นาโปลีทีมอันดับที่สองของลีกครับยี่สิบแปดแต้มนะครับส่วนกายารีก็มาจากเซเรียอาเหมือนกันฮะอยู่อันดับที่สิบห้ามีอยู่สิบเอ็ดคะแนน นาโปลีเกมล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งจะผ่านเกมสำคัญมานะครับด้วยการบุกไปชนะทางด้านของโรม่าได้ถึงถิ่นเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นคือชัยชนะนัดสำคัญของพวกเขานะครับทำให้แต้มเนี่ยกลับไปเท่ากับมิลานในการลุ้นแชมป์ซีซั่นนี้ครับส่วนทางด้านของกายารี่ครับล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ยูเวนตุสมาครับหนึ่งประตูต่อสองทำให้เก้านัดหลังสุดในเกมลีกพวกเขาไร้ชัยชนะนะครับแบ่งเป็น เสมอเนี่ยสี่ครั้งนะครับอีกห้าครั้งเนี่ยแพ้นะครับผม ก็ในเกมวันนี้ครับทางด้านของนาโปลีเนี่ยผมว่าอันโตนิโอคอนเต้อาจจะต้อง rotation บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เนี่ยต้องเจอกับยูเวนตุสในเกมลีกแล้วก็กลางสัปดาห์หน้าเนี่ยก็ต้องเล่นแชมเปี้ยนลีกต่ออีกนะครับดังนั้นเนี่ย ตัวผู้เล่นนะครับอาจจะได้เห็นแนวรุกอย่างลอเรนโซ ลุชกานะครับ ตัว ลุกอย่างเอลิฟ เอลมาสนะครับทางเลโอนาร์โด สปินัสโซล่านะฮะที่เป็นสำรองนัดที่แล้วเนี่ยมาเตโอ โปริตาโนอะไรพวกเนี้ยผมว่าคงได้รับโอกาสบ้างแหละนะครับรวมไปถึงโนอาลังนะฮะก็น่าจะได้เล่นต่อส่วนทางด้านของกายารี่เนี่ยมีเจ็บไปสองนะครับกายารี่เนี่ยมันโปรแกรมมีเฉพาะบอลลีกนะครับดังนั้นก็เชื่อว่าน่าจะค่อนข้างจะเป็นชุดใหญ่อยู่นะครับก็จะมีพวกเซบาสเตียโน เอสโปซิโตนะครับไมเคิลโลฟารัชโชนะเป็นมิดฟิลด์นะครับแล้วก็จะมีเจเนโรบอเรลนี่นะเป็นอีกหนึ่งตัวตัวกองหน้าที่คอยลุ้นประตูให้กับทีมได้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยโจทย์คือนาโปลีเหนือกว่าที่หนึ่งชั้นนะครับก็จริงๆนาโปลีเนี่ยก็ยังดูดีกว่านะในฐานะของเจ้าบ้านด้วยอะไรด้วยชื่อชั้นฟอร์มการเล่นด้วยนะครับก็ถือว่าเหนือกว่าแบบค่อนข้างจะชัดเจนอยู่นะครับแต่ก็ตามที่บอกไปครับเชื่อว่าเกมในวันนี้เนี่ยนาโปลีน่าจะมีโอกาส rotation ค่อนข้างเยอะก็เลยมองว่าโอกาสจะชนะแค่เบียดเบียดก็เป็นไปได้ค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าลุ้นมุมเสมอน่าจะได้ลุ้นเฮเต็มมากกว่านะครับเต็มที่เนี่ยนาโปลีก็น่าจะชนะแบบ หนึ่งศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับคู่นี้ไม่ลุ้น ศูนย์ศูนย์ ก็ หนึ่งหนึ่ง แล้วกันคู่นี้ขอเชียร์ที่กายารีนะครับเชียร์ที่กายารีคิดว่าแพ้ไม่ขาดนะครับ <coughs> แล้วก็สรุปสี่ตัวในวันนี้นะครับก็จะมีอาร์เซนอล ซันเดอร์แลนด์ ฟรายบวก แล้วก็กายารีนะครับยังไงก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมกันดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องโดยการซื้อสินค้าใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ยังไงขอให้ happy ทุกท่านเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ